คุณเทพชัยคะมาถึงวันนี้ โดนัลด์ ทรัมป์ก็คงจะปฏิเสธผลการเลือกตั้งที่ออกมาได้ยากแล้วนะคะเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและการนับก็เป็นไปอย่างเป็นทางการ
ความจริงทรัมป์จะยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่ไม่มีความหมายแล้วล่ะนะครับเพราะว่ากระบวนการมันก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ก็คณะเลือกตั้งก็จะเป็นคนที่มีสิทธิ์ชี้ขาดแล้วนะครับว่าจะเลือกใครเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ซึ่งก็แน่นอนครับก็ตามหลักปฏิบัติก็ตามกฎหมายด้วยซ้ำไปในบางรัฐนะครับก็คือก็ต้องเลือกคนที่ชนะได้คะแนนเสียงจาก popular vote ที่สุดนะครับในกรณีก็คือโจไบเดน ผู้ชิง ตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตละ
ค่ะคือตาม ชัยชนะจริงๆเนี่ยตัวเลขที่โจไบเดนต้องการจากคณะผู้แทนเลือกตั้งก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ แต่จนถึงขณะนี้เราก็รับทราบกันนะคะว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยโจไบเดนได้เสียงของคณะผู้แทนไป สามร้อยหก เสียงโดนัลด์ ทรัมป์ได้ไป สองร้อยสามสิบสอง เสียงและปกติการเลือกโดยคณะผู้แทนก็จะเป็นตัวแทนจากทั้งหมด ห้าสิบ รัฐและจากเขตปกครองพิเศษ District of Columbia หรือว่า ดี ซี ก็จะไปลงมติกันที่ทำการรัฐของตัวเองนะคะก่อนที่จะส่งผลการลงมติไปนับกันที่สภาคองเกรสในวันที่ หก มกราคมค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือว่า ตามกฎหมายนะมี สามสิบ รัฐที่คณะผู้แทนเนี่ย จะต้องเลือกคนที่ได้คะแนนเสียงมากกว่าในการเลือกตั้งคือเรียกเป็น popular vote ใช่ไหมครับแต่แท้ที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายบังคับนะคือพูดง่ายๆว่าทรัมป์ก็ยังภาวนาลึกๆว่าอาจจะมีผู้คณะผู้แทนในบางรัฐที่ยังเชียร์เขาอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการสวนทางด้วยการเลือก ให้เขาเป็นผู้ชนะก็ได้นะครับทั้งๆที่คะแนนในรัฐนั้นอาจจะแพ้
ค่ะตรงนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าจะเกิดปรากฏการณ์งูเห่าหรือเปล่าเพราะว่าคณะผู้แทนการเลือกตั้งประชาชนอาจจะไปเลือกให้เขาได้แต่ว่าเวลาที่เขาไปลงคะแนนโหวตเลือกประธานาธิบดีจริงๆอาจจะไม่ได้ทำตามเสียงของประชาชนนะคะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วแม้แต่ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ก็มีกรณีงูเห่าในการแข่งขันกันระหว่างฮิลลารีคลินตันและโดนัลด์ ทรัมป์นะคะมีงูเห่าประมาณสิบเสียงค่ะคุณเทพชัย ซึ่งครั้งนี้ก็คงจะต้องติดตามว่าในการนับออกมาอย่างเป็นทางการ หก มกราคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับถ้าคะแนนเสียงของผู้ที่มีคะแนนนำเนี่ยมันทิ้งห่างอยู่แล้วนะครับจะมีงูเห่าบ้างมันก็ ไม่สร้างความแตกต่างอะไรเหมือนครั้งที่แล้วที่คุณณัฐาพูดถึงนะครับ แต่ว่าถ้าคะแนนเสียงมันสูสีเนี่ยโอ้โหมันมีงูเห่านี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ก็คงจะต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นจริงก็เท่ากับเป็นการทรยศเสียงของประชาชนและสำหรับบางรัฐก็อาจจะมีผลตามกฎหมายตามมาด้วยนะคะระบบการเลือกตั้งของสหรัฐที่เป็นแบบนี้ก็คือเป็นการเลือกตั้งโดยมีตัวแทนก็เป็นระบบที่พยายามสร้างความประนีประนอม
ครับ
ในตั้งแต่อุดมการณ์ของการก่อตั้งสหรัฐมา สองร้อย ปีแล้วนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการประนีประนอมระหว่างตัวแทนเสียงของประชาชนจริงๆและตัวแทนจากอำนาจรัฐค่ะ
ครับก็จะเป็นระบบที่ เราอาจจะไม่คุ้นเคยนักนะครับเพราะว่าไม่ใครที่ได้คะแนนเสียงจากคนที่มีสิทธิเลือกตั้งมากกว่านี้ไม่ได้เป็นหลักประกันนะครับว่าจะชนะการเลือกตั้งนะครับ ก็คือว่า สุดท้ายแล้วก็นับกันด้วยคะแนนจากคณะผู้แทนในการเลือกตั้งนี่แหละจะเป็นคนตัดสิน
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองที่วางไว้ และครั้งนี้นักวิเคราะห์เองก็บอกว่าเป็นครั้งที่คนจะจับตามองมากที่สุด เพราะว่าปกติการไปเลือกคณะผู้แทนไปลงมติเลือกประธานาธิบดีก็จะเป็นในแง่ของประเพณี แต่ครั้งนี้จะเท่ากับเป็นบททดสอบเลยว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์พูดทุกวันทุกวัน <laughs> ว่าเขาชนะการเลือกตั้งเนี่ยจะส่งผลต่อช่วงเวลาที่คณะผู้แทนไปเลือกประธานาธิบดีหรือไม่ค่ะ
แต่ไม่ว่าคณะผู้แทนเลือกตั้งเนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับทรัมป์ก็ยังยืนยันในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ Fox News นะครับว่ายังจะเดินหน้าโต้เถียงเดินหน้าท้าทายเดินหน้าที่จะให้มีการนับคะแนนใหม่เพราะว่าทรัมป์เขาถือว่าเขาไม่ได้แพ้การเลือกตั้งแต่ว่ากำลังถูกโกงเพราะฉะนั้นก็ยังมีความหวังว่าจะพึ่งศาลสูงสุดนะครับในการที่จะหยิบเรื่องราวทั้งหลายที่ทีมทนายความของทรัมป์เนี่ยไปฟ้องร้องอยู่เนี่ยเอาขึ้นมาพิจารณา
ค่ะ
แต่ก็ดูเหมือนว่าความหวังก็จะริบหรี่ลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ เสียงของทรัมป์ยืนยันหนักแน่นตรงนี้เลยนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยเหตุทุจริตค่ะ
The election was rigged. By who? By the Democrats, and actually, interestingly, by the Democrats, but by local Democrats, meaning state Democrats. No, I worry about the country having an illegitimate president. That's what I worry about. A president that lost and lost badly. This wasn't like a close election. Uh, you look at Georgia. We won Georgia big. We won Pennsylvania big. Uh, we won Wisconsin big.
นี่คือภาพที่ทรัมป์พยายามจะวาดขึ้นมาใหม่ละนะครับซึ่งทรัมป์ถ้าฟังจากคำให้สัมภาษณ์นี่เหมือนเสมือนยอมรับสภาพความเป็นจริงแล้วว่าเขาแพ้การเลือกตั้งแล้วล่ะเพียงแต่ไม่ยอมพูดประโยคนี้เท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่พยายามจะวาดภาพขึ้นมาใหม่ก็คือว่าอเมริกาจะได้ประธานาธิบดีที่ไม่มีความชอบธรรมก็คือโจไบเดนซึ่งชนะด้วยการโกงนะครับตามที่ทรัมป์คิดตามที่ทรัมป์ตามที่ทรัมป์เชื่อเนี่ยนะซึ่งก็หมายความว่าทรัมป์ก็คงจะใช้คำนี้แหละในการที่จะโจมตีโจไบเดนตลอดจากนี้ไปก็คือเป็นประธานาธิบดีที่ไม่มีความชอบธรรม
ค่ะ แล้วโจไบเดนก็ประกาศแล้วว่าหลังจากที่คณะผู้แทนไปลงมติเลือกประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็จะออกมากล่าว สุนทรพจน์กับประชาชนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามเพื่อที่จะประสานรอยร้าวทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศ สำหรับโดนัลด์ ทรัมป์เขาก็ยืนยันว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะพยายามพลิกผลการเลือกตั้ง แถมยังบอกว่าคณะผู้พิพากษาเนี่ยไม่มีความกล้าพอที่จะรับฟังเสียงจากเขาค่ะ
No judge has had the courage, including the Supreme Court. I am so disappointed in them. No judge, including the Supreme Court of the United States, has had the courage to allow it to be heard. Uh, the election was over at ten o'clock in the evening. I had won. It was ninety-seven, ninety-eight percent. All of the bookies all over the world were saying the election's over. They wouldn't even take bets on it. The
คุณณัฐาสังเกตนะครับว่าทรัมป์จะพูดประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยครั้งมากก็คือประโยคที่บอกว่าไอ้ก่อนผมเข้านอนสักสี่ทุ่มนะผมก็เห็นคะแนนผมชนะนำโจไบเดนแบบทิ้งห่างเลยนะครับ ให้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอตื่นมาเช้าอีกทีหนึ่งคะแนนผมหายไปหมดละ
ค่ะ
เสมือนหนึ่งว่ามันมีใครไปทำอะไรบางอย่างกับระบบการนับคะแนนจนกระทั่งทำให้ทรัมป์แพ้นี่คือสารที่ทรัมป์พยายามจะส่งออกไปยังถึงผู้ที่สนับสนุนเขาตลอดเวลาก็คือว่า ก่อนเข้านอนเขาชนะตื่นมาแพ้แล้วเนี่ยนะซึ่งเขาไม่คิดว่ามันเป็นไปได้อะที่คะแนนคะแนนที่เขานำโจไบเดนมากขนาดนั้นอยู่ดีจะกลับอีกด้านหนึ่งก็คือโจไบเดนขึ้นมานำเขานะครับ
ค่ะ ค่ะน่าจะเป็นความตั้งใจในความพยายามที่จะกล่าวหาด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยเหตุทุจริตในการเลือกตั้งนะคะพร้อมกับตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการนับคะแนนการเลือกตั้งทางไปรษณีย์แต่ก็มีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคุณเทพชัยว่าสื่อเองก็รายงานคล้ายๆกันว่าคำกล่าวอ้างของทรัมป์เนี่ยเป็นการกล่าวหาแบบลอยๆไม่ได้มีเหตุผลขึ้นมาสนับสนุนและขณะนี้สื่อก็พยายามที่จะขึ้นคำเตือนนะคะอย่าง
ครับ
Twitter เนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์ก็ไปใช้เวทีสื่อสารผ่านแพลตฟอร์ม Twitter แล้วก็ยืนยันว่าเขาชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่ง Twitter เองก็ ขึ้นข้อความเตือนเช่นเดียวกันนะคะว่าการกล่าวอ้างของประธานาธิบดีการกล่าวอ้างผ่านข้อความนี้จะต้องตรวจสอบ นี่ก็เป็นหนึ่งใน Twitter ของโดนัลด์ ทรัมป์ที่ทวิตออกมาในช่วงเวลานี้นะคะว่า
อืม
ก็คงจะต้องดูว่าการโหวตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ครับ
เพราะว่าเต็มไปด้วยการโกง
ครับแล้วทุกครั้งที่ทรัมป์พูดถึงเรื่องการโกงหรือว่าการเลือกตั้งที่เขาชนะที่เขาอ้างว่าชนะจะจะมีคำอย่างนี้เสมอว่า มีคำว่า landslide มีคำว่า big ก็ทำให้เหมือนว่าเขาชนะแบบเด็ดขาดแล้วอะเพราะฉะนั้นเขาจะถูก
ค่ะ
นับให้แพ้ได้ยังไงเนี่ยก็คือทรัมป์ก็จะมีวิธีการใช้ภาษาที่มันทำให้คนเห็นภาพไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความคิดของเขานะแล้วมันก็ได้ผลมากเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทวิตหรือสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดหลังการเลือกตั้งเนี่ยมันปลุกเร้าให้คนที่สนับสนุนพรรครีพับลิกันเนี่ยออกมาแสดงความเห็นในเชิงที่ต่อว่าต่อขานกระบวนการนับคะแนนออกมาต่อว่าต่อขานแม้แต่ศาลสูงสุดก็กลายเป็นเป้าของการถูกโจมตีด้วยเพราะว่าทรัมป์เองก็ไม่เกรงใจแล้วตอนนี้ก็ฟาดงวงฟาดงาใส่ทุกคนละนะครับ
ใช่ค่ะเป็น
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญมากก็คือจนถึงขณะนี้นะครับตามที่สื่อมวลชนของสหรัฐรายงานเนี่ยทรัมป์และก็ทีมทนายความของทรัมป์เนี่ยยังไม่มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนเลย ในการยืนยันว่ามีการโกงอย่างมโหฬารตามที่ทรัมป์อ้างนะครับอย่างเช่นที่ทรัมป์พูดในการให้สัมภาษณ์กับ Fox News เนี่ยทรัมป์ก็บอกว่า ดูสิในตอนนับคะแนนที่รัฐจอร์เจียนะครับในคืนวันนั้นเนี่ยขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังนับคะแนนอยู่นะก็มีคนปล่อยข่าวว่าท่อน้ำในห้องนับคะแนนนี้แตก นะครับผู้คนก็แตกตื่นวิ่งหนีออกจากห้องไปหมดเลยนะครับแต่ท่านบอกว่านี่เป็น fake news เป็นการปล่อยข่าวสร้างสถานการณ์เพราะว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ออกไปออกจากห้องไปเนี่ยก็มีคนแอบเข้าไปในนั้นแล้วก็ไปเอาคะแนนบัตรลงคะแนนที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย และเป็นบัตรลงคะแนนให้โจไบเดนด้วยมาใส่เข้าไปในเครื่องนับคะแนนนะครับเครื่องนับคะแนนที่ทรัมป์เขาเรียกว่าเป็น Dominion Voting System เป็นระบบการนับคะแนนที่เป็นอัตโนมัติใช่ไหมครับทรัมป์บอกว่านี่แหละเป็นตัวอย่างของกระบวนการโกงก็คือมีการปล่อยข่าวว่าท่อน้ำแตกในห้องนับคะแนนพอเจ้าหน้าที่ออกไปหมดเนี่ยก็มีการเอาบัตรที่มีการเขียนชื่อให้ใส่ชื่อโจไบเดนเนี่ยได้คะแนนเสียงไปเนี่ยใส่เข้าไปในระบบการนับคะแนนถ้าหมอนี่เป็นตัวอย่างของการโกงแบบ แล้วก็ทรัมป์ก็อย่างที่พูดตอนต้นนะครับว่ากล่าวหาชัดเจนชี้หน้าไปที่พรรคเดโมแครตเลยว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตครั้งมโหฬารครั้งนี้
ค่ะก็อาจจะเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะ พยายามที่จะบอกว่ามีหลักฐาน และก็อาจจะเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่ทรัมป์ก็พยายามสร้างขึ้นออกมาหลายๆเรื่องใช่ไหมคะสำหรับการพยายามที่จะพลิกผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ แต่ก็น่าสนใจว่าหลายๆคนที่สนิทกับโดนัลด์ ทรัมป์นะคะคุณเทพชัยโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คืออัยการสูงสุดหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม วิลเลียมบาร์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้มีการโกงการเลือกตั้งอย่างเป็นระบบอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กล่าวหา แล้วคนก็วิเคราะห์กันต่อว่าคุณวิลเลียมบาร์นี้อาจจะตกที่นั่งลำบากในอนาคตอันใกล้นี้เหลืออีกไม่กี่วันนะคะที่จะต้องส่งมอบตำแหน่งก็อาจจะถูกสั่งปลดหรือไม่ตรงนี้เป็นข้อสังเกตโดยสื่อสหรัฐด้วยนะคะเพราะว่าคำที่ออกมายืนยันเนี่ยเท่ากับการดับฝันที่ทรัมป์จะไปขอนับคะแนนใหม่ค่ะ
แล้วมีคำถามหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวของ Fox News ถามทรัมป์แล้วก็คงจะเป็นคำถามที่คนอเมริกันไม่น้อยรอคำตอบอยู่ก็คือคุณจะไปร่วมงานในพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของโจไบเดนไหมวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ทรัมป์ คิดอยู่นิดหนึ่งแล้วบอกว่าผมยังไม่อยากตอบคำถามนี้
ก็คงคิดไว้แล้วนะคะอาจจะไปตัดสินใจใกล้ๆวันนั้นก็ได้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หรืออาจจะไม่หรืออาจจะไม่ไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าคงต้องการที่จะสร้างปัญหาสร้างความยุ่งยากให้กับประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างโจไบเดนให้มากที่สุดนะคะ